Grand Opening Novamed Clinic ทุ่มงบจัดเต็มลงทุนซื้อเครื่องมือที่ทันสมัยพร้อมบุกตลาดความสวยความงามแบบครบวงจรมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับคลินิกเสริมความงาม Novamed Clinic คลินิกอันดับต้นๆของเมืองไทย ได้จัดงาน Grand Opening พร้อมให้บริการปรับรูปหน้า รวมทั้งดูแลความงามองค์รวมของคุณผู้หญิงและผู้ชาย จากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังที่มีประสบการณ์มากกว่า สิบห้า ปี พร้อมทีมงานมืออาชีพ บริการให้คุณประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกกับทาง Novamed Clinic ที่สัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่สวยงามสะอาด พร้อมทั้งเครื่องมือที่ทันสมัยในราคาสบายกระเป๋า ซึ่งงานนี้คุณสุภาสัมพันธชิต ซี อี โอ Novamed Clinic และคุณสราวุธ มาพันสุ Assistant Director พร้อมทุ่มงบจัดเต็มต่อยอดธุรกิจคลินิกเสริมความงาม มาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ปรับใช้ผสมผสานกับเทคนิคของคุณหมอ โดยการรักษาด้วยเครื่องเลเซอร์ที่กำลังเป็นที่สนใจและได้รับความนิยมอย่างมากในขณะนี้ค่ะ
ทั้งคู่ก่อนเลยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ โยเกิร์ตนะคะ นางสาวสุภาสัมพันธชิตค่ะ เจ้าของและผู้บริหาร Novamed Clinic ค่ะ
สวัสดีครับกัตนะครับสราวุธมาพันสุนะครับเป็นเลขาของคุณโยเกิร์ตครับ
ขออนุญาตถามถึงอ่างาน grand opening วันนี้หน่อยละกันค่ะว่าเป็นมาอย่างไรอะไรยังไงคะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ โยเกิร์ตต้องขอขอบพระคุณพี่ๆสื่อมวลชนที่น่ารักทุกๆคนมากเลยนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมงาน Grand Opening ของ Novamed Clinic ที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสโยเกิร์ตมายืนอยู่ตรงนี้ค่ะ Novamed ของเราเป็นสถานความงามแบบครบวงจรนะคะ ที่จะเนรมิตความสวยความหล่อให้กับทุกๆคนตามสไตล์ของคุณเองเลยค่ะ พร้อมทั้งคลินิกของเรามีเครื่องมือที่ทันสมัย แล้วก็มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์มากกว่า สิบห้า ปีค่ะ คลินิกของเราเนี่ยตั้งอยู่หลังห้าง Paradise Park นะคะ ถนนศรีนครินทร์ ห้าสิบเจ็ด ค่ะ จะเป็นแบบ stand alone แล้วก็เปิดทุกวันนะคะ ให้บริการตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึง สองทุ่มค่ะ
อะไรเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเอ่อเข้าสู่วงการธุรกิจของความสวยความงามตรงนี้อะค่ะ
ค่ะ คือโยเกิร์ตเป็นคนที่ดูแลตัวเองอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ชอบความสวยงามเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว โยเกิร์ตเล็งเห็นว่าธุรกิจความงามเนี่ยค่ะ สามารถเติบโตไปอีกได้ แล้วก็ จากผู้ใช้บริการมาเป็นผู้ให้บริการ เนื่องจากว่าเราเนี่ย ไปใช้บริการหลากหลายคลินิกนะคะแล้วก็ใช้บริการมาหลายปีมากค่ะทำให้เรารู้รู้ความต้องการของลูกค้าเพื่อที่จะนำตรงนี้ค่ะมาพัฒนาต่อยอดให้กับองค์กรของเราแล้วก็คลินิกของตัวเองค่ะ
แน่นอนเห็นบอกว่ามีการทุ่มงบจัดเต็มในทั้งในเรื่องของนวัตกรรมที่มาใช้บริการให้กับลูกค้าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะโยเกิร์ตลงทุนนำเข้าเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น Pico Laser นะคะ Ultraformer ไดโอดกำจัดขนนะคะแล้วก็เครื่องทรีทเมนต์ต่างๆค่ะตรงนี้โยเกิร์ตนำเข้ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะแล้วก็ทั้งนี้เนี่ยคุณหมอของเราเนี่ยยังมีเทคโนโลยีใหม่ๆที่มาใช้ควบคู่กับเครื่องเลเซอร์เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดด้วยแล้วก็เครื่องเลเซอร์ของเราเนี่ยได้รับ เอฟ ดี เอ จากอเมริกานะคะแล้วก็ยุโรปรวมทั้งได้ อย.ในไทยด้วยค่ะ
แน่นอนว่า
แน่นอนว่าคลินิกเกิดขึ้นมากมายเลยค่ะจุดเด่นของเราเราเน้นในเรื่องไหนเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
อ๋อ จุดเด่นของเรานะคะนอกจาก เครื่องมือที่ทันสมัยที่เรานำเข้ามาแล้วเนี่ยบรรยากาศในร้านนะคะในที่คลินิกเนี่ยก็จะมีบรรยากาศที่สวยงามสะอาดสบายตานะคะแล้วก็มีความกลิ่นอายของสปาเล็กๆนะคะในส่วนของห้องทรีทเมนต์เนี่ยเรามีห้องแบบ privacy เลยเพื่อรองรับลูกค้าที่ต้องการความเป็นส่วนตัวมากๆด้วยค่ะทั้งนี้เนี่ยเรามีการจัดคิวลูกค้าเนี่ยไม่ให้ชนกันเพื่อลูกค้าเนี่ยจะได้ไม่ต้องรอนานดังนั้นเนี่ยลูกค้าทุกคนมั่นใจได้เลยว่าถ้าเดินเข้ามาที่ Novamed Clinic แล้วเนี่ยจะไม่ต้องรอนานเลยค่ะจะได้พบคุณหมอเลยค่ะ
ในส่วนการตลาดวางวางเป้าไว้อย่างไรบ้างคะในเรื่องของ
ครับผมครับอย่างในส่วนของปีนี้นะครับก็คือเราจะ run ทุกแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียนะครับแล้วก็จะเป็นเรื่องของ Google แพลตฟอร์มด้วยนะครับในในส่วนของตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของปีหน้าเนี่ยครับเราจะทุ่มงบนะครับเอ่อ เป็นสื่อออฟไลน์ครับวางแคมเปญในสื่อของบิลบอร์ด
วางอ่าใช่
การโฆษณาบนเครื่องบินนะครับเพื่อจะนำลูกค้าต่างจังหวัดเข้ามาในกรุงเทพนะครับผม
แน่นอนว่าตอนนี้จุดเด่นของเราก็คือเป็นในเรื่องของเวชกรรมอย่างเดียวใช่ไหมคะอย่างนี้มีโอกาสขยายทำเป็นในเรื่องของศัลยกรรมเพิ่มเติมด้วยไหมคะในอนาคต
ใช่ค่ะในอนาคตค่ะคือ เรามีแพลนที่จะขยายสาขาในต่างประเทศแล้วก็ในต่างจังหวัดด้วยเนื่องจากว่าเรามีพันธมิตรที่ต้องการมาร่วมทุนแล้วก็ขยายสาขาในต่างประเทศด้วยค่ะทั้งนี้เนี่ยเรากำลังจะมีผลิตภัณฑ์นะคะภายใต้แบรนด์ Novamed ค่ะที่กำลังจะ launch ในปลายปีนี้เพื่อที่จะนำสินค้าของเราเนี่ยส่งออกไปยังต่างประเทศด้วยค่ะ
ค่ะเอ่อถ้าในเรื่องของการตลาดการ พี อาร์ ปีนี้เห็นบอกว่าไตรมาสสุดท้ายก็จะเต็มเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแน่นอนค่ะจัดเต็มเลยทั้งในสื่อออนไลน์แล้วก็ในสื่อออฟไลน์ด้วยค่ะตรงนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยจัดเต็มแน่นอน
อย่างนี้โปรโมชั่นดีๆเราจะมีมาฝากให้คุณลูกค้ากันบ้างไหมคะ
ค่ะ
ค่ะก็เดือนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นพิเศษลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกรายการเลยค่ะแล้วก็ ถ้าใครต้องการดูโปรโมชั่นพิเศษต่างๆในแต่ละเดือนนะคะ สามารถเข้าไปในหน้าเพจ Facebook ของ Novamed Clinic แล้วก็ Instagram ค่ะ at Novamed Clinic Thailand รวมทั้งสามารถ แอดไลน์มาได้ที่ at Novamed ค่ะ
เห็นเห็นบอกว่าตอนนี้ช่วง Grand Opening มีโปรโมชั่นดีๆให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการอย่างไรบ้างคะ
ครับผมตอนนี้ก็คือจะมีเป็นโปรโมชั่นครับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในวันนี้นะครับแล้วก็ถึงปลายเดือนนี้นะครับยังไงก็ฝากติดตามโปรโมชั่นดีๆทุกเดือนนะครับก็จะมีโปรโมชั่นดีๆเข้ามาให้เราให้ลูกค้านะครับแล้วก็ เข้ามา
ใช้บริการ
ใช้บริการใช่ครับ
ค่ะอ่ะคุณโยเกิร์ตฝากให้กับคุณผู้ชมที่ใครสนใจรู้สึกว่าอยากจะอัพสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะในช่วงเทรนด์ที่จะสิ้นปีนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คืออยากมีผิวดีแต่กำเนิดเดินมาที่ Novamed Clinic นะคะ คือตรงนี้จากผู้ใช้บริการเปลี่ยนมาเป็นผู้ให้บริการทำให้โยเกิร์ตเนี่ยเข้าใจในความต้องการของลูกค้าด้วยนะคะว่าลูกค้าจริงๆแล้วต้องการอะไรแล้วก็ต้องการแบบไหนโยเกิร์ตเลยนำความรู้ความสามารถของตัวเองตรงนี้ค่ะมาพัฒนา และตอนนี้เราอัดโปรโมชั่นหนักมากๆเลย แต่ละเดือนเนี่ยโปรโมชั่นของเราก็จะเปลี่ยนไปทุกเดือนดังนั้นนะคะ ต้องห้ามพลาดแล้วก็ติดตามไว้เลยกดกระดิ่งไว้เลยค่ะ Facebook นะคะ Novamed Clinic ค่ะเพราะความสวยไปได้ไกลกว่าจักรวาลขอบคุณค่ะ
โอเคค่
ขอบคุณครับขอบคุณ
เดี๋ยวอินเสิร์ต
ะ
ครับ
สักครู่นะคะ